สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย Vip เป็นแนวทางของวันที่ หนึ่ง เดือนหนึ่งจ้ามกราสองห้าหกแปดเนาะอ่าเดือนใหม่จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจ้า สำหรับฮั่งเส็ง Vip วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งมื้อนี้คืออาจสิลงให้มื้อสุดท้ายนะจ๊ะเพราะว่า วันที่สองนี่ถือว่าเป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบปกติ ผลออกตามเดิมเนาะคิดว่าวันที่สองนี่ผล ฮั่งเส็งรอบปกติคือสิออกตามปกติแล้วล่ะอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือฮั่งเส็งรอบ Vip มื้อนี้ลงให้วันสุดท้ายจ้ะถ้าเกิดว่าไอ้จอยลงฮั่งเส็งทั้ง ฮั่งเส็ง Vip ทั้งฮั่งเส็ง รอบปกตินี่คือบอกเลยว่าบ่ไหวจ้ะเมื่อย อ่ะ ถ้ารอบปกติของเฮาออกพ้นเฮาก็ต้อง ปล่อย ฮั่งเส็งรอบ Vip ไปเนาะรอให้แนวทางฮั่งเส็งรอบปกติปิดไปหลายวันแอดจอยสิลงฮั่งเส็ง Vip ให้แทนจ้ะสำหรับ แนวทางฮั่งเส็งจ้ะ นี่เคอีคือกันเด้อจ้ะถ้านี่เคอีปิดไปหลายวันก็ลงนี่เคอี Vip แทนจ้ะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนนะจ๊ะสำหรับนี่เคอีอ่าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งจ้ะฮั่งเส็ง Vip เอาคือเป็นล่างๆแบบนี้ล่ะ ฮั่งฮั่งเส็ง Vip ของมื้อวานเนาะจ้ะรอบเช้าจ้ะ แปดกับเจ็ด วิ่งลูดจ้ะ สำหรับผลรอบเช้าจะสามตัวบนคือ หนึ่งเจ็ดแปด อ่าเจ็ดแปดจับคู่เข่าเน้นๆเลยเนาะแปดเจ็ดจ้าโอ้โหมาคู่เด่นเลยจ้า เด่นแปดวิรุธแปดมาเด่นเจ็ดวิรุธเจ็ดมาเจ็ดแปดจับคู่ได้แปดเจ็ดจ้า เน้นๆเลย รอบ เช้าบนจ้าสำหรับเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งของเฮารอบบ่ายมาลักร้อยจ้าโอ้โหหนึ่งแปดเจ็ดเนาะ หรือว่าเจ็ด หนึ่งแปดโอ้โห ปัง รอบเช้าจ้ะสำหรับสองตัวล่างจ้ะรอบเช้าหกหนึ่งสำหรับหกหนึ่งนี่คือผ่านไปหลังจากของเฮามีแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะเข้ามาหกหนึ่งล่างรอบเช้าจ้ะสำหรับเด่นหนึ่งรุดหนึ่งรอบบ่ายมาลักมาลักลอยอีกแล้วก็มาล่างอีกเนาะโอ้โหมาได้ทุกอโน สำหรับรอบบ่ายจะสองกับหนึ่งวิ่งลูดจะพ้นของรอบบ่ายคือแปด เก้าสองเด่นแปดรูดแปดนี่คือมาลักลอยเนาะ รอบบ่ายเนาะจ้ะโอ้โหสำหรับเก้าสองนี่คือขาดตัวประกบคู่นะจ๊ะ จับคู่พลาดไปจากเก้าสองจับคู่ให้เก้าสามเก้าสี่เก้าอ่าสองสามสองสี่สองศูนย์สองแปดสองเจ็ดกระเสียดไปนะจ๊ะมาเก้าสองจ้ะเด่นสองสองมาสำหรับ รอบบ่ายบนจ้า สำหรับสองตัวหลังห้าหนึ่งโอ้โหห้าหนึ่งก็จับคู่เสียดไปอีกเนาะแต่ละคู่นะจ๊ะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดมาหาหนึ่งจ้ะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาแต่สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดของเฮามาบนล่างแต่จับคู่พาดไปบนล่างเนาะสายวิ่งสายรูดของเฮาที่ยิบจับ ตัวได้นำไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เอาฮั่งเส็งวันแรกก็ถือว่าปังเนาะ นี่ เค อี Vip ก็ถือว่าปังเนาะจ้ะสำหรับฮั่งเส็ง Vip วันแรกก็ปังจ้ะ อ่านี่คือผลฮั่งเส็ง Vip ของมือวานจะตามนี่เลยจะเข้าตัวได้แบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นะจ๊ะแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจ้ะอ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะฮั่งเส็งเช้าบ่าย Vip จ้ะวันที่สอง อ่ามื้อนี้อาจสิลงให้วันสุดท้ายเนาะเพราะว่ามื้ออื่น วันที่สองนี่คือต้องเจอกันกับแนวทางฮั่งเส็งรอบปกติเนาะจ้ะ คิดว่าเด้อจ้ะคิดว่าพ้นนะสิออกตามปกติแล้วเนาะ พอเข้าไปเบิ่งตลาดหลักทรัพย์คือ บ่เห็นเขียนบอกเลยเนาะจ้ะว่าหุ้นปิด วันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดนี่คือเขียนบอกหุ้นปิด แต่วันที่สองนี่บ่ปิดคิดว่าน่าสิออกผลตามปกติแล้วเนาะ อ่าสำหรับฮั่งเส็ง Vip วันนี้รอบเช้าให้ไปที่เด่นสามกับสอง อ่าเปลี่ยนปากกาก่อนจ้ะ สามกับสองวิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดมักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าอ่าเมื่อวานปังเด้อ จับคู่สามมีตามนี่จ้าสามห้า คู่สุดท้ายสามเก้าจ้ะสำหรับเด่นสองวิรุธสองจับคู่สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดสองหนึ่งจ้า รอบบ่ายเด่นไปที่ห้าและสี่ ระวังคู่เด่นเด้อจ้า คู่เด่นเสาคู่เด่นบ่ายคู่เด่นประกบคู่เสาบ่ายเนาะ ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า ห้าสองคู่สุดท้ายจ้ะ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่แปด ตามด้วยสี่หนึ่งจ้า เห็นสัตว์อยู่เนาะสำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายสี่เน้นไปที่สี่หนึ่งกับสี่หก ห้าจ้ะห้าแปดห้าเก้า อ่าสามหนึ่งกับสามเจ็ดจะรอบเช้า สองแปดกับสองห้า อ่าเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่าย Vip แนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึงละกันเนาะจังใดก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะถามีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนะแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้เฮงๆปังๆโชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านจ้าวันแรกของเดือนเนาะสำหรับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งจ้าสวัสดีจ้า